ประยุทธ์เป็นมาหลายปีแล้ว พอเถอะ พอเถอะ
นะเขาก็จะได้เป็นรัฐมนตรี นะฮะหลักโดยรวมสิ่งที่ร้อยเอกเฉลิมอยู่บำรุงได้พูดนั้น ก็เป็นเพียงวาทกรรม นะครับเพื่อที่จะ ตอบโต้นะครับแต่อย่างไรก็ตามไม่สามารถทำให้คนในตระกูลชินวัตรที่หลบหนีในคดี สามารถกลับมาประเทศไทยได้อย่างเท่ๆและคดีที่ติดค้างอยู่ไม่สามารถจะหลุดได้ และจนถึงขณะนี้ไม่มีใครห้ามให้ทักษิณและยิ่งลักษณ์กลับมายังประเทศไทยเขาทั้งสองยังคงหลบหนีคดี ในข้อหาปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบและ ทุจริตประพฤติมิชอบนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะฮะที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะฮะรับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิว วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับคงหนีไม่พ้นประเด็นทางการเมืองนะสถานการณ์ทางการเมืองเบาลงมานานนะครับและยังคงเบาอยู่ต่อไปหลังจากที่มีคดีแตงโมมากรบข่าวกล่าวนี้มีการเคลื่อนไหว นะฮะของร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงนะฮะไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะทำไมร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงออกมาเคลื่อนไหวเกิดอะไรขึ้น นะครับและก็ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงทำไมต้องออกมาปกป้องตระกูลชินวัตรทั้งที่หลบหนีออกนอกประเทศ
ผมท้าอีกครั้งหนึ่ง ไอ้พวกหน้าโง่ทั้งหลาย ที่จะซ้ำเติมนายกปู นั่นยังเป็นนักการเมืองชั้นผู้ใหญ่ด้วยกัน แต่แพทองธารนี่เพิ่งเข้ามายังไม่รู้เรื่องอะไร แล้วข้อเท็จจริงไม่มี ผมพร้อมพิสูจน์ พลเอกประยุทธ์เนี่ย น่าสงสาร เอาใครมาร่วมรัฐบาล เขารังเกียจท่านทั้งนั้น เป็นผมเป็นท่าน ผมจะยุบสภา ให้ไอ้หนูกับประชาธิปัตย์กระอักเลือดตาย มันไม่อยากยุบ มันกลัวประยุทธ์ยุบ ประยุทธ์ก็อ่านไม่เป็น ต้องไปดูว่ามีกี่เสียงไอ้พวกนี้มันไม่มีราคาทางการเมือง ก็ดูที่มันพูดว่าครับ มันรังเกียจเขา แล้วมาตอนนี้มาประคบประงมแล้วมาตอนนี้ มากลัวประยุทธ์ จะยุบสภามันน่ะสวดมนต์ทุกคืน ทั้ง พระท่านหนู พระท่านจุรินทร์เพราะเขามีภารกิจและพันธกิจ ที่จะทำแล้วยังไม่เสร็จ ผมก็ไม่ได้ชอบประยุทธ์ แต่งานนี้ถ้าประยุทธ์ทำไอ้สองพรรคเนี่ย โยนตู้ไปเลย แล้วยุบสภา ประยุทธ์กลับบ้านหัวเราะไอ้สองคนกลับไปอาจผูกคอตาย ผมบอกสื่อมวลชนอีกนะครับ ว่า ผมมี ภารกิจ เรื่อง คดีเขากระโดง ศาลตัดสินมาเสร็จแล้ว รัฐบาลไม่ทำเพราะอะไรเพราะเกรงใจ ใครกั้นใจได้นานกว่ากัน คนชนะ แต่ถ้าเกิดเปลี่ยนแปลงรัฐบาลแล้วผมมีโอกาสผมจะจับมันให้หมด เอามึงฟังไว้ ผมจะจับให้หมด ก็ศาลตัดสินมาแล้วจะไปกลัวอะไรล่ะ เรื่อง ประชุมครม.คุณประยุทธ์คุณปล่อย ให้ไอ้พรรคภูมิใจไทยทำอย่างนี้ได้ไง ไม่ประชุม ลาก็ไม่ลา ถือหนังสือให้เห็น ว่าไม่ประชุม ผมจะบอกคุณให้ไอ้พรรคภูมิใจไทย คุณน่ะต้องเข้าไปในห้องประชุม ส่วนคุณจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ไม่ใช่มาเดินทอกแทกข้างนอกไม่ประชุมทำอวดเด่น ว่ากูแน่บอกมาสิ ว่าไอ้รถสีเขียวมันเป็นไงอัศวิน ไอ้ผู้ว่านี่ก็รู้จักกับผม เอ็งบอกมาสิ ว่ามันเป็นยังไงเอ็งเสนอมาทีไร มหาดไทยเสนอมาทีไรไอ้พรรคภูมิใจไทยไม่ยอมรับแล้วโต้แย้งกันเหมือนเด็กๆอย่างนี้ไง ประยุทธ์ถึงเขาดาว ประยุทธ์เป็นมาหลายปีแล้ว พอเถอะ พอเถอะ ให้ไอ้พวกนี้มันกินยาตายมั่ง มันไม่อยากให้ยุบหลักผมมี การวิเคราะห์ มาเพียง 8-9 ข้อ เพราะท่านประยุทธ์ตอนปฏิวัติท่านบอกต้องปราบปรามการทุจริตต้องพัฒนาประชาธิปไตยต้องปรับปรุงสำนักงานตำรวจแห่งชาติบ้านเมืองต้องสงบ ความสุขมาจบที่ลุงตู่ ท่านให้คนไปดูประวัติ ทะเลาะกันมากที่สุด คนฆ่าตัวตายมากที่สุด ท่านต้องรู้จักพอ ไม่รู้จักพอสุดท้าย ผมว่า ไม่มีแผ่นดินอยู่ ได้เยอะไป6 ปี8 ปีตัวเองเป็นคนเขียน ว่าการครอง ตำแหน่งนายกต้อง8 ปี นี่จะสไลด์เลี่ยง จะเอากรณีว่าตอนเป็น ขณะปฏิวัติใช้รัฐาธิปัตย์ ไม่นับเวลา การดำรงตำแหน่งนายก ไม่เชื่อลองดูสิเขาจะเอาอย่างนี้ แต่ผมจะปราศัย นอกสภา ไม่ได้ฆ่าแค้น แต่ให้ประชาชน ได้รับรู้ รับทราบ
กำหนดการยื่นอภิปรายเนี่ยมติร่วมคืนกันคือยื่นให้เร็วที่สุดหลังจากที่มีการเปิดสภา วันที่ 22 พฤษภานะครับนั่นหมายว่าเราเตรียมความพร้อมเลย เตรียมความพร้อมที่จะยื่นให้เร็วที่สุดเหตุที่ต้องยื่นให้เร็วที่สุดเนี่ย เนื่องจาก สิ่งที่เรามองขณะนี้นะครับ เราเกรงว่าจะเกิดภาวะวิกฤตทางการเมือง เรื่องแรกที่เราเป็นห่วงก็คือ กลัวว่า นายกรัฐมนตรีเนี่ยพลเอกประยุทธ์จะใช้วิธีการยุบสภา ก่อนที่เราจะยื่นญัตติ อภิปรายไม่ไว้วางใจตามมาตรา 151 ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันจะเกิด สภาพที่เราเรียกว่าเดดล็อก สำหรับประเทศ เนื่องจากอะไรครับเนื่องจากว่ากฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าโดยการเลือกตั้ง กับพรรคการเมืองที่ค้างอยู่ในสภาเนี่ยขณะนี้อยู่ในชั้นกรรมาธิการเนี่ย มันจะถือว่า ยังพิจารณาไม่แล้วเสร็จ นะครับเมื่อมีการยุบสภาไปทุกอย่างก็หยุดชะงักนะครับไม่มีการพิจารณา ปัญหาคือ มันมีการตีความว่าจะเอากฎหมายอะไรมาใช้ในการเลือกตั้งหลังจากยุบสภา มันก็เกิดสภาวะที่เป็นเดดล็อก นะครับทำให้รัฐบาลชุดนี้สามารถรักษาการอยู่ไปได้ จนกระทั่งจะหาวิธีออกมาให้ได้ อันนี้เราจะยื่นให้เร็วที่สุด
ฝ่ายค้านมีการประเมินไหมคะว่ามีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนที่จะมีอุบัติเหตุทางการเมืองหรือว่ายุบสภาก่อนที่เราจะยื่นอภิปราย
เราก็ประเมินสถานการณ์อยู่ตลอดเวลานะครับเพราะว่าวิกฤตทางด้านการเมืองอย่างนี้เนี่ย มันบอกไม่ได้หรอกว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่อย่างไร มันขึ้นกับวิธีคิดของผู้บริหารประเทศด้วยนะครับ ถ้าเขาคิดสั้นทำร้ายประเทศเนี่ยเกิดเขาคิดอย่างที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่เนี่ยนี่อันตรายนะครับนี่อันตรายดังนั้นการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจนั่นก็จะเป็นการ ห้ามไม่ให้เขายุบสภา เพราะบทบัญญัติรัฐธรรมนูญเนี่ยเมื่อยื่นแล้วเนี่ย นายกรัฐมนตรีไม่มีสิทธิยุบสภานะครับจนกว่าจะมีการอภิปรายเสร็จ และมีการลงมตินะครับอันนี้ก็เป็นนกลไกหนึ่งที่สามารถที่จะยืดระยะเวลาไปและทำให้กฎหมายที่ค้างอยู่ในสภามันสามารถให้พิจารณาแล้วเสร็จได้ เรื่องที่สองเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราประเมินอยู่เนี่ย ที่เป็นประเด็นกับนายกก็คือเรื่องของวาระการดำรงตำแหน่งรวมกันแล้วเกิน8ปีไม่ได้ในช่วงสิงหา นะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่เขาคิดหนัก ถ้าเขาใช้กลไกเมื่อสักครู่ที่พูดไปคือการยุบสภาก่อนเนี่ย มันทำให้เขาอยู่ต่อในอำนาจได้ เพราะว่าเกิน8ปีเนี่ยมันไม่นับเรื่องของรัฐบาลรักษาการ นี่ให้นับรวมนะครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่มันอยู่เป็นข้อพิจารณาเหมือนกันนะครับแล้วเรื่องที่3ที่เราฟังเนี่ยทางฝ่ายรัฐบาลโดยเฉพาะรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรเนี่ยออกมาพูดชัดเจนว่าหลังเอเปกก็จะมีการยุบสภานั่นหมายความว่า ช่วงปลายพฤศจิกายนหรือต้นธันวา นะครับถ้ายุบช่วงนั้นเนี่ยก็จะมีการเลือกตั้งช่วงต้นปี66มันก็มีความเป็นไปได้หมดนะครับที่มันจะยุบสภาในช่วงนั้นนะ ใจเขาแล้วเนี่ยเขาอยากจะอยู่นานให้นานที่สุดนะครับเพื่อรักษาอำนาจเนี่ยนะ
ในเชิงปรากฏการณ์นะฮะเราคงเห็นคำพูดวาจาของร้อยเอกเฉลิม อยู่บำรุงคงใช้คำพูดวาจาภาษาแบบโบราณโบราณคำพูดก้าวร้าว ภาษาที่รุนแรงใช้ภาษาหยาบหยาบโจมตีด่าเทพไทยนะครับด่าสวนะ ที่มีการวิจารณ์เรื่องของอุ๊งอิ๊ง นะครับว่าเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วจะเกิดสงครามกลางเมืองไม่รับรองการรัฐประหารโน่นนี่นั่น นะคำพูดวาจาของร้อยตำรวจเอกเฉลิม อยู่บำรุงก็เป็นสไตล์นักการเมืองแบบเดิมๆโบราณโบราณ ใช้คำพูดวาจาภาษาปฏิกิริยาเชิงต่อต้าน นะครับหลังจากที่ฝ่ายตรงข้ามเนี่ย โจมตีอุ๊งอิ๊งโจมตีทักษิณโจมตียิ่งลักษณ์นะครับว่าหลบหนีนะฮะร้อยเอกเฉลิม อยู่บำรุงก็พยายามปกป้องทุกวิถีทางนะครับเพื่อที่จะบอกว่ายิ่งลักษณ์ชินวัตรไม่ได้ทุจริตจำนำข้าวแต่ยิ่งลักษณ์ชินวัตรโดนข้อหาปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะครับหรือมาตรา 157 หลบหนีไปอยู่ต่างประเทศทักษิณไม่ได้เป็นคนกระทำความผิดแต่การกระทำความผิดนั้นกฎหมาย บัญญัติไว้ก็เลยกระทำความผิดจนต้องหลบหนีออกนอกต่างประเทศนะครับในขณะที่อุ๊งอิ๊งก็บอกว่าเป็นฝีมืออย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็ด่าก็เป็นสไตล์ของเขาแต่ประเด็นที่น่าสนใจ เฉลิมทำเพื่ออะไร ส่วนร้อยตำรวจเอกเฉลิม อยู่บำรุงก็ยุให้รัฐบาลแน่จริงให้ยุบสภานะครับคงเป็นประเด็น ที่ ถูกหยิบยกเข้ามา3ประเด็นหลักๆนะครับ ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าสาเหตุที่ยุให้มีการยุบสภา เพราะหวังว่าจะมีการเลือกตั้งใหม่ แล้วก็เพื่อไทยนะก็จะได้เข้ามา เป็นรัฐบาลและเขาก็จะได้เป็นรัฐมนตรี นะฮะหลักโดยรวมสิ่งที่ร้อยเอกเฉลิม อยู่บำรุงได้พูดนั้น ก็เป็นเพียงวาทกรรม นะครับเพื่อที่จะ ตอบโต้นะครับแต่อย่างไรก็ตามไม่สามารถทำให้คนในตระกูลชินวัตรที่หลบหนีในคดี สามารถกลับมาประเทศไทยได้อย่างเท่ๆและคดีที่ติดค้างอยู่ไม่สามารถจะหลุดได้ และจนถึงขณะนี้ไม่มีใครห้ามให้ทักษิณและยิ่งลักษณ์กลับมายังประเทศไทยเขาทั้งสองยังคงหลบหนีคดี ในข้อหาปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบและ ทุจริตประพฤติมิชอบนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองเราพร้อมโยกันโมเรา พวกเราล้วนพงเผ่าศรีวิไล เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจ เรียกตนว่าไทยดินแดนพื้นใหญ่ ไม่ใช่ทาสเขา ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้วายพลีเลือดเนื้อแหลกเอา รบรบรบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยให้พวกเรา แต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อน แน่นอนเลือดและเนื้อพลีไป เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจ แดดดินทินไทยรวบรวมไว้ได้ แสนจะอยากเห็น อยากแค้นเคยกู้แดนไว้ย บากบั่น ก่อนนั้นเคยแตกสานสานเส้น แม้กันนั้นยังรวมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็นบัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา โยกินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบูรพา ทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยโยมาด้วยความผาสุก ท่าวอนสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์พุทธพอง พี่น้องจงแสกสองชาติไทย รักสวายให้มั่นคงเถิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน โยกินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบูรพา ทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยโยมาด้วยความผาสุก ท่าวอนสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์พุทธพอง พี่น้องจงแสกสองชาติไทย รักสวายให้มั่นคงเถิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน รักสวายให้มั่นคงเถิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน โยกินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้น เคยใหญ่ในบูรพา ทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยโยมาด้วยความผาสุก ท่าวอนสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์พุทธทอง พี่น้องจงแสกสองชาติไทย รักสวายให้มั่นคงเถิดธงไตรงให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน